ที่นี่สถานีวิทยุก,กระจายเสียงกระจายเสียงจานครหลวงจันต่อไปสถานฟังข่าวเส้นจ่ายนี่เหมือนที่หัวโซมือซียองมาเตอมเอีเบินเม็ดเสลาข่าวเคลื่อนเวลาประมาณหกโมงยันตะสี่เไฟยิ้มตลาดเศร้าอารถเก่งมวยคันปลีนเอ้ยมือมือมือ,มอโทรกัอยู่กีจักแมนผู้เดินฝ่าโทรมาเวลาข้าวนี่อโาลแมนผู้เดอฮะอีพ่อว่าให้ยังพ่อเวลาลูกข่าวโทรมายัางฮะอยากเห็นเบาวิน โอ้ยขันยากเห็นเล่าอีพ่อก็ไปซอกบนมีสัญญาณกะโลดมาเบื้องเด้เออบ้านเฮ้าบนมีสัญญาณอีพ่อก็ข้าเจ้าอ,อกไปในเมืองเพือ่อออกไปเก้อขาโลดมาเบิง้งเออบักวินเล่าคนล่อคนเท่คนฮักพ่อแม่พี่น้องประสาชนเบิ้งแม่ขันเรามือฮอดบ้านเฮานะเราจะเอาคอร์รฟิวดีพาดเมื่อแจ๊กอะน่ะเอออันลูกเอาฟากมือมือนั่นมืดล้ว่าหันเป็นอะไร หาเมื่อแล้วแล้วเป็นอะไรสภาพร่างกายกระเพาะกระเพะอยังขนาก็ดีได้หรือว,วะ่าเน่เห็นบอกลูกกับว่ามันดีคอระพีดิพาฒตัวนี้ดีกระเพาะลำไส้ท้องอืดท้องเฟ้อขับท่ายสะดวกสบายนี่กินเหล้ากินเบีย้ยเมาเ,เ,เจ็บกระเพาะน,นี่นี่แนวนั้นบอกเมาข้างบอก หรือว่ามีสั้นพิษต,ตกข้างอยู่ในหา้างใกล้บ่สามารถลืบล่างออกได้เมื่อตัวนี้นะกินคอร์ฟิวนี่แล้วกินโตกรบบุมีฟากกับบุมเม่นเออตัวนี้แหละมือลูกจะฟากเมือฟากนํำอนุสิทธิ์เมื่อ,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 อยังข้าวอยู่ฟ้าโตมาเนีย่ยมาข้าวกับบโตตัวนี้แหละ